ปรับราคาครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมนะสำหรับบริษัท Thorauto สาขา 2 ของเรานะครับผมนะ ปรับราคารุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมนะบอกว่ามีมูลค่ามากกว่า 400,000 บาทเลยนะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะครับผมนะสำหรับเจ้า Honda Jazz GE ปี 2008 คันนี้นะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าภายในนะแจ่มแมวแวววับมากๆนะ ได้จอ DVD touch screen มาให้ 3 จอเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะจอ 10 นิ้วด้านหน้า จอ 7 นิ้วด้านหลังนะครับผมนะมีมาให้กันเลยนะครับผมนะ จากราคาเดิม 240,000 บาทนะ ปรับราคาลงมาให้นะครับผมเพียง 175,000 บาท เอาไปเลย มาต่อที่คันที่ 2 กันเลยนะครับผมนะสำหรับเจ้า Toyota Yaris 1.2e ปี 2017 จดทะเบียน 2018 สีดำคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเลขไมล์เป็นแค่ 79,000 โลเท่านั้นนะครับผมนะจากราคาตั้งขายในตอนแรกนะฮะ 319,000 บาทนะ ปรับราคาลงมาให้เพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ จัดกันไปได้เลยนะจ๊ะ จัดมาให้หนึ่งคันนะครับผมนะ กับเจ้า Toyota Yaris 1.2 TRD Sportivo ปี 2015 นะ ปรับราคาลงมาให้นะโหจุกๆกันเลยนะ เห็นไหมแต่ละคันไล่เรียงกันมานะครับผมนะ คันนี้จากราคาตั้งขายตอนแรก 299,000 บาทนะ เหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะหากสนใจนะรีบๆกันเข้ามาได้เลยนะครับ จัดมาให้กันแบบจุกๆนะกับรถเทอร์โบขับสนุกขับมันๆนะครับผมนะสำหรับเจ้านิสสันอเมร่า 1.0 V Turbo นะครับผมนะคันนี้เป็นรถปี 2020 จดทะเบียน 2021 นะครับผมนะราคาตั้งขายตอนแรกเพียงแค่ 359,000 บาทนะครับผมนะแต่จะให้พอใจเอาไป 339,000 บาทพอ จัดมาให้กันแบบแพ็คคู่กันเลยนะครับผมนะสำหรับเจ้านิสสันโนตนะครับผมมีทั้งตัว 1.2V และตัว 1.2 VL นะครับผมนะมาเริ่มกันที่ตัวนิสสันโนต 1.2V ปี 2019 คันนี้นะครับผมนะจากราคา 299,000 บาทนะครับผมนะปรับราคาลงมาให้เพียง 259,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะมาที่อีกคันหนึ่งนะครับผมนะสำหรับเจ้านิสสันโนตสีแดงคันนี้นะครับผมนะได้เป็นตัว 1.2 VL ตัวท็อปนะครับผมนะเป็นรถปี 2018 นะจากราคาตั้งขายตอนแรกนะครับผมนะ 310,000 บาทนะครับผมนะปรับราคาลงมาให้เพียง 279,000 บาท จัดไปให้กันแบบแพ็คคู่ไปเลยปั๊มปั๊มพอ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 มจัดมาให้แบบแพ็คคู่อีกแล้วนะครับผมนะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับผมนะคันนี้เริ่มที่คันนี้เลยนะครับผมนะ Isuzu D-Max 2.5 ตัว Z Highlander นะครับผมนะปี 2012 นะจากราคา 319,000 บาทเหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะมากันที่อีกคันหนึ่งนะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z Highlander 10 ประตูยกสูงเกียร์ manual 6 speed คันนี้เป็นปี 2020 จากราคาตั้งขาย 589,000 บาท ไม่พอใจเอาไป 559,000 บาท เท่านั้นนะจ๊ะ สาวกโตต้าเราก็จัดมาให้นะครับผมนะสำหรับโตต้ารีโว 2.4 J Plus ตัว Z Edition นะครับผมนะเป็นรถปี 2019 จดทะเบียน 2020 นะครับผมนะจากราคาตั้งขาย 399,000 บาทนะ เราไม่ขายเราอยากขายเพียงแค่ราคา 359,000 บาท หากชอบรีบๆกันเข้ามานิสสันนาวาร่าเราก็มีมาให้นะครับผมนะ เป็นตัวนาวาร่า 2.5e ตัว Black Edition เลยนะครับผมนะ คันนี้เป็นรถปี 2019 เลขไมล์เพียงแค่ 12,000 โลเท่านั้นนะครับผมนะ จากราคาตั้งขาย 369,000 บาท เอาไปเพียงแค่ราคา 359,000 บาท มีเลยนะจ๊ะ Toyota Vigo ตัวหน้าแชมป์ หรือว่าตัว 2.5e นะครับผมนะ เป็นรถปี 2015 จากราคาตั้งขาย 289,000 บาทนะครับผมนะ จัดมาให้ราคาแบบเล้าๆไปเลยนะ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ หรือใครหากระบะเบนซินอยู่นะครับผมมี Mitsubishi Triton 2.4 GLX นะครับผมนะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาได้ 4 ประตูนะครับผมนะ เครื่องเบนซินนะครับผมนะ จากราคา 239,000 บาท เอาไปเพียงราคา 199,000 บาท รีบๆกันมาเอากันไปเลย รถหรูผู้บริหารเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับผมนะ มาเริ่มมาที่คันแรกเลยนะครับผมนะ กับเจ้า Toyota Camry 2.0e VVTi คันนี้นะครับผมนะ คันนี้ได้รถปี 02 นะครับผมนะ ราคาตั้งขายตอนแรกนะ 160,000 บาทนะ วันนี้จัดมาให้ไม่ถึงแสนนะ 99,000 บาทเท่านั้นนะ มาต่อที่คันนี้ Toyota Camry 2.4 Q ได้เครื่องเสียงเต็มลำ จากราคาตั้งขายหน้าป้ายนะ 175,000 บาท วันนี้เอาไป 120,000 บาทเท่านั้น เป็นไงกันบ้างครับผมนะสำหรับรถปรับราคาของบริษัท Thorauto สาขา 2 ของเรานะครับ ผมบอกแล้วว่ามีหลากหลายรุ่นนะครับผมนะ หากใครชอบคันไหนนะครับผมนะรีบๆจับรีบจองกันได้เลยนะครับผมนะช้าอดหมดนะครับผมบอกไว้แค่นี้นะจ๊ะ